ครับจิมมี่เอมี่นะ ติดต่อ ซื้อผ่านทางช่อง LINE แอด LINE ธรรมดานี่นะกดเข้าไป ทักแชทได้เลย เดี๋ยวพ่อค้าจะ ตอบ มาอันนี้มาดูเหรียญ เสมาเมตตาบารมี รวยเมตตาบารมี99เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบ เสมาไม่ใหญ่มากเล็กดิ สวย นะ นี่ทองแดงหน้ากากเงิน โคตรเหรียญสลับ สวยสวยเหรียญสวย ผมชอบนะเหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลย ปิดมาเยอะ ลายเสือ ข้างหลังเป็นยัน อะไรนะเขาเรียกอะไรแม่ ยันพุทธซ้อนไม่ซ้อนนะเนี่ยนะ แต่
จำไม่ได้นะลืม
สวยสวย
แต่สวยรู้แต่ว่าสวย
มีเยอะ
อันนี้ก็เมตตาบารมีนะคะ
นี่สวยนะ ผมชอบรุ่นเนี้ยได้
มันมีได้ค่ะ
2K มั้ง มีสีลงเงิน สวย อันนี้ก็ มีหลายเหรียญถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะ แต่รุ่นนี้เนี่ย แนะนำ บูชาครู เหรียญละ250 บาท ขึ้นราคาละ ดันไม่ปิด
เลขคนสวย
เลขโค้ดสวยๆเลือกเอาเนี่ยเหรียญละ250เฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นบูชาครู ราคา250 บาทขึ้นไป รุ่นบูชาครูเด้อ
ลงยาเต็มจ้ะ
สวยมาก เพราะรุ่นนี้นะ ทักแชทมาได้ อยากดูเหรียญอะไรทักแชทมาเด้อ ตามนี้นะครับ โอเคเด้อ